ทำไมธุรกิจยางพาราในไทยอาจจะไม่เติบโตทั้งที่ไทยยังเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลก ประเทศไทยนะคะเป็นผู้ผลิตและส่งออกยางพาราอันดับที่ 1 ของโลกมาหลายปีติดต่อกันค่ะ โดยสิ้นปี 2567 นั้น ไทยส่งออกยางพารารวมทุกชนิดนะคะด้วยมูลค่าที่มากถึง 175,200 ล้านบาทค่ะ คิดเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 0.94% นะคะเมื่อเทียบกับปี 2566 ค่ะ ซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ 125,000 ล้านบาทนะคะ แต่เมื่อเทียบกับในช่วงปี 2565 ที่ผ่านมาค่ะ ปรากฏว่าการส่งออกของไทยในปี 2567 นั้น มีการปรับตัวลดลงค่ะ เพราะว่ามูลค่าการส่งออกในปี 2565 สูงถึง 177,665 ล้านบาทนะคะ โดยที่ไทยนั้นยังมีส่วนแบ่งการตลาดในโลกอยู่ที่ 28%ค่ะ ขณะที่คู่แข่งที่ตามไทยมาติดๆนะคะก็คืออินโดนีเซียค่ะ มีการส่งออกราว 19%และอันดับ 3 ค่ะ ตามมาด้วยไอวอรี่โคสต์นะคะ ส่วนแบ่งการตลาดกับโลกนั้นอยู่ที่ 16%ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคู่ค้าที่สำคัญของไทยนั้นเป็นใครกันบ้าง อันดับที่ 1 เลยก็คือประเทศจีนค่ะ จีนมีการนำเข้าจากไทยนะคะมากถึง 30.12%ค่ะ ด้วยมูลค่าการนำเข้าในปี 2567 นะคะ 52,774 ล้านบาทค่ะ และประเทศที่นำเข้าจากไทยอันดับที่ 2 ก็คือญี่ปุ่นนะคะนำเข้าประมาณ 11.24%ตามมาด้วยสหรัฐค่ะนำเข้า 10.64%ค่ะ และมาเลเซีย 10%และเกาหลีใต้ 4.68%ค่ะ ถึงแม้ในปี 2567 นะคะ จะดูเป็นยุคเฟื่องฟูของธุรกิจยางพารานะคะ เพราะว่าบริษัทที่ทำธุรกิจส่งออกยางพารานั้นก็มีกำไรสุทธิที่เพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากเราเจาะข้อมูลลงไปเราจะพบเลยนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น หรือว่าในปี 2567 ปริมาณการส่งออกนั้นไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ แต่กลับมีปริมาณการส่งออกที่ใกล้เคียงกับปี 2566 และถ้าหากเทียบกับปี 2565 นั้น ไทยส่งออกได้ลดลงอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยในปี 2567 นั้นนะคะ ไทยมีการส่งออกยางพาราอยู่ที่ 2.8 ล้านตัน เมื่อเทียบกับปี 2566 ค่ะ ส่งออกอยู่ที่ 2.7 ล้านตันนะคะ เป็นการเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และถ้าหากเทียบกับปี 2565 เราส่งออกได้มากถึง 3.2 ล้านตันค่ะ และถ้าหากเรามาดูที่ราคาต่อหน่วยนะคะ เราจะเห็นว่าในปี 2567 นั้น มูลค่าการส่งออกของไทยที่พุ่งสูงขึ้น จริงๆ แล้วมาจากราคาต่อหน่วยที่เพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 62,198 ค่ะ เมื่อเทียบกับราคาต่อหน่วยของปี 2566 นะคะ อยู่ที่ประมาณ 46,233 เท่านั้นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าหากเรามองสัดส่วนของการนำเข้าจากประเทศจีน ซึ่งเป็นคู่ค้าหลักอันดับหนึ่งของไทยนะคะ จะพบว่าจีนนั้นนำเข้าจากไทยลดน้อยลงค่ะ เพียงแค่ 3 ปีนะคะ ส่วนแบ่งการตลาดที่จีนนำเข้าจากไทยลดจาก 50%เหลือเพียงแค่ 30%เท่านั้นเองค่ะ เท่ากับว่าจีนนั้นลดการพึ่งพาการนำเข้ายางพาราจากไทยลดลงนั่นเองค่ะ ซึ่งสาเหตุที่จีนนำเข้าน้อยลงนั้นนะคะ ต้องย้อนกลับไปช่วงประมาณ 20 ปีที่แล้วเลยค่ะ ซึ่งประเทศจีนนั้นนะคะ เป็นประเทศที่บริโภคยางพาราอันดับ1ของโลกเลยค่ะ เพราะว่าจีนนั้นมีความสามารถในการเก็บเกี่ยวผลผลิตยางพาราในประเทศต่ำจึงต้องพึ่งพาการนำเข้าจากหลายประเทศทั่วโลกค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าจีนยังพึ่งพาการนำเข้าจำนวนมากขนาดนี้นะคะ และก็หลาย ๆ ปีต่อไปจะไม่ส่งผลดีต่อดุลการค้าของจีนอย่างแน่นอน ดังนั้นค่ะในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมารัฐบาลจีนนะคะ จึงได้มีการสนับสนุนนโยบายการขยายสวนยางพาราค่ะ ให้เพิ่มสูงขึ้นนะคะเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอุปทานให้กับอุตสาหกรรมยางพาราในประเทศทำให้จีนนั้นเริ่มมีผลผลิตยางพาราในประเทศมากขึ้นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าจาก cycle ของยางพาราแล้วนะคะ ช่วงระยะเวลาเก็บเกี่ยวคือ 10 ปี การลงทุนปลูกไปนะคะ 1 ปีนี้ยังไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ แต่จะเก็บเกี่ยวได้ในช่วง 10 ปีค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าผลผลิตจากการขยายนะคะ เพิ่มสูงขึ้นก็จะทำให้ทุกๆ 10 ปีนั้น จีนลดการพึ่งพาการนำเข้ายางพาราแน่นอนค่ะ และในช่วงปี 2568 นะคะ ยังถือเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับผู้ประกอบการไทยอีกด้วยค่ะ โดยมีการคาดการณ์ว่ามูลค่าการส่งออกยางพาราไทยในปีนี้นะคะ จะมีแนวโน้มหดตัว 8.8% จากปีที่แล้วค่ะ เหลืออยู่แค่ 4.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 148,500 ล้านบาทค่ะ เพราะว่าราคาเฉลี่ยของยางพาราต่อหน่วยนั้น ถูกมองว่าจะลดลงประมาณเกือบ 7%ค่ะ หลังจากที่ความต้องการยางพาราโลกนั้นมีแนวโน้มการเติบโตที่ชะลอตัวลง โดยเฉพาะเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าหลักยางพาราของไทยนะคะ อย่างทั้งจีนและก็สหรัฐอเมริกา มีแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงค่ะ นั่นจึงทำให้ความต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ยางนะคะ โดยเฉพาะยางสำหรับล้อรถยนต์นะคะ ที่มีแนวโน้มการเติบโตต่ำ นอกจากนี้นะคะ ถ้าหากเราพูดถึงอุตสาหกรรมยางแปรรูปนะคะเราก็พบว่ายังมีอีกหนึ่งปัญหาเลยค่ะ นั่นก็คือกระแสด้านความยั่งยืนนะคะ ซึ่งจะมีกฎระเบียบที่ต้องระวังก็คือกฎระเบียบว่าด้วยสินค้าปลอดจากการตัดไม้ทำลายป่าของสหภาพยุโรปนะคะ หรือว่า EUDR ค่ะ ที่เริ่มบังคับใช้ 30 ธันวาคม 2568 นะคะ โดยผู้ประกอบการส่งออกสินค้ายางพารานะคะ ไปยังตลาดยุโรปนั้น จะต้องมีการตรวจสอบย้อนกับแหล่งที่มาของวัตถุดิบด้วยค่ะ ว่ามาจากพื้นที่ปลอดจากการตัดไม้ทำลายป่าหรือไม่ ซึ่งการตรวจสอบย้อนกลับนี้นะคะ ก็จะทำให้ผู้ประกอบการนั้นมีต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าธุรกิจยางพาราโดยเฉพาะการผลิตนะคะ เป็นแปรรูปนั้นจะต้องอาศัยการประหยัดต่อขนาดหรือว่า economy of scale เป็นอย่างมากค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ผู้ประกอบการยางพาราส่วนใหญ่เลยจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีเงินทุนหนา และก็มีสายป่านยาวเท่านั้นถึงจะอยู่รอดค่ะ โดย Business Plus นะคะได้สำรวจข้อมูลส่วนแบ่งการตลาดธุรกิจยางพาราไทยค่ะ ซึ่งเราพบข้อมูลว่าส่วนใหญ่ผู้ประกอบการนั้นเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ทำธุรกิจแปรรูปมานานแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำหรือว่าห่วงโซ่อุปทานเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็จะต้องผลิตจำนวนมากนะคะ เพื่อให้ต้นทุนต่อหน่วยนั้นลดลง ดังนั้นผู้ประกอบการรายย่อยเลยไม่สามารถจะแข่งขันได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเราพบว่ากลุ่มผลิตยางพาราแปรรูปรายใหญ่ที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูงที่สุดในไทย 4 อันดับแรกนั้นนะคะ มาจาก 2 กลุ่มหลักๆเท่านั้นเองครองส่วนแบ่งการส่งออกยางพารารวมกันสูงถึง 80% ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มศรีตรังนะคะ ซึ่งก็จะมีบริษัทย่อยอีกหลายๆ บริษัทนะคะ เป็นส่วนแบ่งอันดับที่ 1 ค่ะ และส่วนแบ่งการตลาดอันดับที่ 2 ก็คือไทยฮั้วเซาแลนด์และวงประดิษฐ์นั่นเองค่ะ แต่ผลประกอบการของบริษัทเหล่านี้ในปี 2568 อาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนปี 2567 นะคะ เพราะทั้งจากปริมาณการส่งออกที่ลดน้อยลง ราคาต่อหน่วยที่ต่ำลง รวมไปถึงเงื่อนไขหรือกฎระเบียบใหม่ๆ ที่จะเข้มงวดมากยิ่งขึ้น อาจจะทำให้บริษัทเหล่านี้ส่งออกได้น้อยลง แล้วก็มีกำไรสุทธิน้อยลง หรืออาจจะกลับไปขาดทุนสุทธิเหมือนในปี 2566 ก็เป็นไปได้ค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ